สวัสดีครับ คลิปนี้ผมแนะนำรถสวยๆนะครับผมสำหรับท่านที่ไม่มีเงินก้อนนะครับ ใช้เงินออกรถแค่ 3,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อน 2,000 กว่าบาท 60 งวดนะครับผม ราคาเต็มอยู่ที่ 118,000 บาทนะครับ สำหรับ Vios คันนี้ผมเกียร์ออโต้ปี 05 นะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาตลาดปกติทั่วไปนะครับ 118,000 บาท พิเศษก็คือผ่อนได้ต่างหากนะครับ 2,972 บาท 60 งวดนะครับ เป็นเครื่อง 1.5 เบนซินเกียร์ออโต้นะครับ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างแน่นนะครับผม รถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ แอร์เย็น ภายในสะอาดครับผม รถบ้านแท้ๆ100%นะครับ เจ้าของดูแลเป็นอย่างดี พิกัดดูรถอยู่ได้ที่บางพลีสมุทรปราการนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับผมเบาะ กำมะหยี่เดิมโรงงานเลยนะครับคันนี้ นะครับ สวยๆครับ Toyota Vios ใช้งานง่ายไม่จุกจิกไม่งองแงนะครับผมรถรุ่นนี้อึดทน มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสนะครับ เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้าทั้ง4บาน ถ้าสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรผมลงไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ เบอร์โทรและรายละเอียดจะเด้งขึ้นมา และสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ